เก้า จิรายุ แม่ก้อย มอบถุงยังชีพช่วยพนักงานขับรถของสหกรณ์เดินรถพัทยา ในสถานการณ์โควิด-19 ระลอกที่ 3 ที่กำลังแพร่ระบาดอย่างหนักอยู่ในขณะนี้ทำให้เกิดผลกระทบต่อหลากหลายอาชีพและคนจำนวนมาก ซึ่งล่าสุดเก้า จิรายุ ละอองมณีกับคุณแม่ก้อย ได้ควักเงินส่วนตัวร่วมกับสหกรณ์เดินรถเมืองพัทยาทำถุงยังชีพขึ้นมา และมอบให้พนักงานขับรถของสหกรณ์เดินรถพัทยา เป็นจำนวนกว่า 200 ถุง เพื่อให้ทุกคนได้มีพลังกาย พร้อมพลังใจที่จะเดินหน้าสู้กับวิกฤตโควิดนี้ แล้วเราจะผ่านไปด้วยกัน